ยำหอยดอง มาเด้อจ้า กินกับผักจ้าแอมกับผัก แซ่บแซ่บใครเคยกินหรือเปล่า เมนูนี้ ใครเคยกินหรือเปล่าเมนูนี้ อันนี้ทุกคนน่าจะถามโมเนาะว่าใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะเป็นพริกหอมแดง ใบมะกรูดตะไคร้ แล้วโมก็ปรุงนิดหน่อยก็คือใส่ผงชูรสน้ำตาลน้ำปลามะนาวบีบนิดนึงแค่นี้ แล้วก็แอมกับผัก แบบ กินกับข้าวก็ได้ เมนูนี้ มะเขือ แบบ กินกับถั่วพูก็เข้ากัน แซ่บค่ะ ลองไปทำดูนะ แต่ต้องกินแอมผัก กินกับข้าว แซ่บ ใส่ตะไคร้ด้วยนะ โมพูดไปยัง ก็คือเป็นเครื่องแบบครบ แล้วก็พริกใส่พริกหอมซอย แซ่บค่ะ เมนูนี้ผักหมดสวนอะ ผัก แซ่บ เครื่องเคียงเข้าไป หอม แซ่บจ้ะ ลองทำดูนะทุกคน อร่อย กับข้าวกับแกล้มได้หมด ไปละ กับยำหอยดองค่ะ